สวัสดีครับ พบกับช่อง Ja-Run อีกครั้งนะครับ ช่องของคนชอบวิ่งชอบรองเท้าวิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวรองเท้าวิ่ง Super Shoe ใหม่ล่าสุดจากทาง Mizuno นะครับ ก็คือเจ้า Mizuno Wave Rebellion Pro นะครับ ก็เป็น Super Shoe ใหม่ล่าสุดจากทาง Mizuno นะครับ ที่มีความรูปร่างแปลกตานะครับ ไซส์ที่นำมารีวิวก็เป็นไซส์ 10.5 US 28.5 cm นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ กล่องก็เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ กระดาษลักษณะกระดาษลังรีไซเคิลนะครับ ข้างในก็มีกระดาษห่อนะครับ ก็มีตัวรองเท้านะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ถุงผ้าอะไรไม่มีครับ ตัวแพ็คนี้นะครับก็เป็นแพ็คที่ชื่อว่าคาคิโซเมะ PB Pack นะครับ ซึ่งคาคิโซเมะเนี่ยก็เป็นการเขียนพู่กันนะครับอวยพรให้เป็นสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นนะครับ ก็คาคิโซเมะ PB ก็คือให้ได้ Personal Best ที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะสีของลายพู่กันนะครับ ไซส์ 10.5 US เนี่ยตามสเปคเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 230 กรัม ซึ่งถือว่าน้ำหนักใช้ได้เลยครับ เบาเบากว่ารูปร่างที่คิดนะครับ ก็โดยรูปร่างที่มันดูแบบตึกๆ ใหญ่ๆเนี่ยน้ำหนักขนาดนี้ผมว่าเบาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Overview Spec กันก่อนนะครับ ผ้านะครับ upper เนี่ยเป็นผ้า mesh นะครับ ก็มีการให้ตัวยืดตัวที่ด้านหน้านะครับในบริเวณ forefoot นะครับ ก็มีการคลายตัวยืดตัวหดโอบรัดเท้าเนี่ยครับ ตรงนี้ให้ตัวดีนะครับ ตรงส้นนะครับก็มีเป็นสะท้อนแสงนะครับ วิ่งในที่มืดถ้าไฟมาก็จะเห็นนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงของส้นประมาณหนึ่งนะครับ บริเวณรอบข้อเท้านะครับ ก็มีนวมนิดเดียวนะครับ ก็เป็นสไตล์ของรองเท้า Super Shoe นะครับ ก็ไม่ได้มีนวมบุหนามากนะครับ ส้นเนี่ยถ้านับเฉพาะส้นสูงนะครับ จากพื้นเนี่ยถึงส้นเนี่ยประมาณ 56 มิลเลยนะครับ แต่ว่าด้วยรูปทรง geometry เนี่ยก็ยังอยู่ในสเปคไม่เกิน 40 มิลได้นะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ drop อยู่ที่ 4.5 มิลนะครับ ก็เป็น drop ที่กลิ้งกำลังดีนะครับ เป็นกลิ้งกำลังดีนะครับ ไม่ได้มีการแบบหน้าทิ่มขนาด drop 8นะครับ ก็ตัว midsole นะครับ midsole เนี่ยจากที่จับนะครับจะเป็น2 layer นะครับ ด้านที่ติดกับเท้าเนี่ยจะมีความนุ่มเด้งหน่อย แล้วก็ด้านที่ ติดกับพื้นเนี่ยชั้นที่2เนี่ย ก็มีความแน่น firm หน่อยนะครับ ซึ่ง ที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็ตัว midsole เนี่ยก็เป็นโฟม Pebax นะครับ outsole นะครับ outsole ก็เป็นยางวางตาม ขอบดูนะครับ ก็ดูมีความ แข็งแรงคงทนดีนะครับสำหรับ outsole นะครับ สำหรับประสิทธิภาพการวิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมขอนำไปใช้ทดสอบ สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมา full review เจ้าตัว Mizuno Wave Rebellion Pro อีกครั้งนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิป Unbox Review Mizuno Wave Rebellion Pro คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ